เก็บผักกระถินริมรั้วนะคะ ยอดกระถิน ยอดอ่อนๆนะ ยอดกระถิน คนที่เป็นโรคเกาต์หมอไม่ให้กินนะคะ คนที่กรดยูริกสูงหมอไม่ให้กินยอดผัก มันจะทำให้ ปวดขา มันจะทำให้กรดยูริกสูงขึ้นนะคะ พวกยอดผักบุ้ง ยอดผักทุกชนิด ยอดตะ ยอดอ่อนทุกชนิดนะคะ ห้ามกิน จะทำให้ค่ากรดยูริกสูง ไม่สามารถกินได้ แต่มันอร่อย นี่ยอดผัก